อตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่วัดพุทธบาทนะครับก็เดี๋ยวผมจะขึ้นไปสักการะพุทธบาทกันนะฮะวันนี้ครับไปไปกันเลยดีกว่าครับครับครั้งหนึ่งเนี่ยจากบันทึกในหนังสือของประวัติของพ่อปานโซนันโทและหลวงพ่อทุดงโดยหลวงพ่อฤาษีดำนะครับเคยบันทึกเอาไว้ว่ามีคณะของหลวงพ่อปานและคณะศิษย์ได้ทุดงมา ที่วัดพระพุทธบาทแห่งนี้นะครับแล้วก็หลวงพ่อปานท่านก็ให้ใช้วิชาปัญญาโดยให้ทุกพระทุกองทุกคนเนี่ยเดิมประวัติของที่ทั้งหมดไปเพื่อพิสูจน์ว่ารอยพระพุทธบาทที่เนี่ยของจริงหรือเปล่านะครับแล้วก็ลูกศิษย์ทุกคนเนี่ยต่างตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าพระพุทธบาทที่นี่นะครับเป็นของจริงนะแถมมีพระบรมสารีริกธาตุอาศัยอยู่ด้วยนะครับยังไงก็ไปเที่ยวกันนะครับโย่ Yo.